ครับผมจ่าสิบเอกจรูญนวลจริงเป็นนายสิบเวร ประจำกองร้อยทหารราบ5012ระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
กับผมร้อยโทภูมิศักดิ์ศักดิ์เพชรผู้บังคับกองร้อยทหารราบที่5012หน่วยเฉพาะกิจยะลา11ครับ ผม คำบรรยายทุกท่าน กับผมร้อยโทภูมิศักดิ์ศักดิ์เพชรผู้บังคับกองร้อยทหารราบที่5012หน่วยเฉพาะกิจยะลา11ขออนุญาตบรรยายสรุปเกี่ยวกับการปฏิบัติงานของกองร้อย ร้อยรอ5012นะครับจะประกอบจะมีทั้งหมด6ตำบล30หมู่บ้าน ตำบลลำพญา การจัดกำลัง ร้อยรอ5012จัดกำลังจากกองพันทหารราบ นะครับ ภูมิประเทศสำคัญ
แต่ก็จะเน้นไปในที่พื้นที่ภายในเขตเทศบาลนครยะลา สำหรับกองร้อยนี้ก็ เรียกว่า เป็นทางการครั้งแรก นอกนั้นเรามาตรวจเยี่ยม ตาม ประชาชนที่งานขอบคุณมาก ก็ มันเยอะมากนะ ก็ไม่รู้พวกเราทำกันมาได้อย่างไร
เราเกิด
ลายไปแล้วบางส่วน
จะเกิดภาคไหนไหน
แต่ก็ยังมี
ก็ไทยด้วยกัน
ระดับสั่งการ คิดว่า
เชื้อสายประเพณี
น่าจะสั่งการระดับจังหวัดยะลา
ไม่มีขีดขั้น
เพราะฉะนั้น
เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคน
รอเหล่านี้อยู่ในพื้นที่เนี่ย ความไม่สงบ
ได้ครับครูประหยัดคุณเพชร
รักกันไว้เถิด
แล้วมันตกลงเราสัมพันธ์กับวัดอะไรนั่นไหม เราสัมพันธ์กันไหม
เขาเป็นเครือญาติกันครับ
ไม่คือเหตุการณ์
แยกกันเลยครับ
แยกกัน
แยก นายธวัชเขาจะ การเมืองแล้วก็
เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
ได้อยู่
หัวโตหนังอะไร
นี่ก็ได้อย่าง
ไม่เป็นไร
จับได้จับ
หน่วยทหารทางในพื้นที่เขาก็ทำเต็มที่ เราก็ต้องดู พื้นที่ อย่างน้อยเราก็ต้อง รู้จัก ป้องกันตัวเอง แม่ทัพอะไรมา เป็นห่วง ก็พยายามมา มีอะไรอึดอัดใจก็บอกนะ
ไม่วันบ่อยๆแต่
เรา
ผมมีลูกสาวแต่เดี๋ยวก็มีขึ้นมาพอเงียบเงียบเงียบ พอเงียบอยู่พอ
ผ่านมาเนี่ยทางนราธิวาสทางปัตตานีก็โดนทุกวันนะ วันละหลายลูกทางยะลาเนี่ย หยุดไป แต่ก็อย่าวางใจ ทหารเรา
นั่งอ่ะ
ก็เข้มทั้งวันทั้งคืนเนี่ยก็ช่วยกันดูแล
พอเสร็จทางโน้นก็มาทางนี้ล่ะ
พอทำท่าจะได้วางใจ
เกิดเหตุแล้วกล้าไปถึงอย่าง ขนาดทหารยัง เดินไปเยี่ยมได้
แล้วมันได้ยังไงอ่ะ
ทหารกันยังเลย
มันจะมี
แล้วพวก
ปกติเราไปกรีดยางก็เข้าเฉพาะ เส้นทาง ไม่ใช่จุดทั้งคืน
บางครั้งดูแล้วฟังแล้ว ของจริงของจริงก็มีเยอะ ที่บ้านผม ไม่ทราบยิงมาจากไหนนะ ตกที่บนหลังคาบ้านทะลุลงมาข้างล่าง บ้านผม ในวัดนี้ก็ เขาวันก่อนเขา
ที่เกิดเหตุการณ์ก็ทางเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยก็จะพยายามเข้ามาดูแล
งานประจำปี คิดลึงโด
แต่ถ้าปฏิเสธแล้วก็ให้ทหารเนี่ยดูแลพวกเราอย่าง แต่ว่าที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ทางพรานเลยในพื้นที่นะ เป็นพระสมเด็จรุ่นรักแผ่นดินนะครับ ดังนั้น เดี๋ยวผู้หญิงมี ของ
ผู้หญิงมีอะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะ เอา ได้เดี๋ยวมี ผมเตรียมมา อยู่ที่ว่า มาไม่เยอะ
ขออนุญาตครับ
นะ
ขอรับครับ
โอเคนะสวยนะ
นี่อยู่แต่ตรงที่แยกนี่ครับ
ที่มาด้วยกันป่ะ
จากนี้
ไม่ครับ
ให้ผู้หญิงก่อน
เดี๋ยวไม่โป้เรา
นี่ก็ว่า คุย ครับผม วันนั้นไม่ผมบอกใจจากนี้100ยังไม่มันนึงวันนั้น100 50ก่อน
มี50
เดี๋ยวขอตรงนี้เลย
พอดีวันที่12เนี่ย ก็มี
เดี๋ยว ท่านครับเดี๋ยวยังไม่เสร็จ
ได้เดี๋ยวต่อได้
ครับ นี่เขาว่า ไปที่พระรามขอผมจะขอด้วย เดี๋ยวแจก ได้ไม่ได้ต้องได้ นั่นคือว่าวันที่ กระสอบทรายข้างๆนั้นมันพังหมดแล้วผมจะขออนุเคราะห์กระสอบทราย
เดี๋ยวมาให้
200 ประมาณ200ครับจะทำแล้วก็ขอ
เงินซื้อทรายวัดหน้าถ้ำไปเอามาเลย บอกกบนะ
แล้วก็ขอ เปิดนะครับ
เพราะว่า
คือว่าปืน
ทาง ผู้ว่า ต้องไปยืนทางผู้ว่า
ปืนของผมที่อรบนี้มา
สบได้ไหม สบของเรา ลูกซอง ต้องขอทางอำเภอ ครับขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ
บินเลย บินเลย
ตัวเหมือนกันนะ อายุเท่าไหร่แล้ว
ได้เลย
เดี๋ยวมีเวลาจะไปเยี่ยมเราไปนะ
ไม่ปืนแล้ว
ไปกาวอย่างเดียว
11ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
กับผมร้อยโทคเนศแตงฤทธิ์ผู้บังคับกองร้อยทหารราบที่ 5011 หน่วยเฉพาะกิจยะลา
ไหนต่อวัด
มองกินแหลมทองเหมือนของของแม่ เกิดที่เดียวกันแท้เหมือนแม่เดียวกันใช่ไหม ยามฉันมองตา อกหัวใจ เป็นสายเลือดไทยในสายตาบอกสายสัมพันธ์
รักกันไว้เถิด เราเกิดร่วมแดน จะเกิดภาคไหน ไกล ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณี
ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรัก
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ปริวารานิ
ปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปะข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับภัตตาหาร
จงรับภัตตาหาร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ แต่ท่านก็ออกหัวน้ำนะ ปาปาริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปา
กิจยะลาที่ 11 ขออนุญาตบรรยายสรุปเกี่ยวกับขอบเขตและภารกิจกองร้อยดังนี้ สำหรับหัวข้อในการบรรยายครับจะบรรยายเกี่ยวกับพื้นที่รับผิดชอบโรงเรียนในความรับผิดชอบ ครับต่อไปหมู่ปืนเล็กที่ 2 จะตั้ง ต่อไปหน่วยที่ 3 คือหน่วยพัฒนาสันติที่ 17-3 นะครับตั้งอยู่บริเวณหมู่ 3 หมู่ 1 บ้านค้าตำบลตาเซะนะครับแต่นะครับได้ยุบเป็นหมู่ 1 บ้านค้าเหมือนเดิมนะครับยุโปได้ประกาศเป็นหมู่บ้านกำปงอนามัยคือหมู่บ้านสันติสุขเมื่อร้อยฐานพรานที่ 17-5 ตั้งอยู่บริเวณบ้านท่าวังนะครับหมู่ 4 ตำบลพะล่อน ตั้งอยู่ที่นะครับลำพญานะครับนี่เป็นหนึ่งหมวดนะครับต่อไปคือชุดปฏิบัติการรถชุดปฏิบัติการของหมวดตชดที่ 4431 นะครับชุดปฏิบัติการนี้จะตั้งอยู่ 7 วันนะครับแต่ว่า ก็คือเหตุรอบเมืองยะลานะครับทำให้น้ำเอ่อล้นไหลเข้า
กระผมร้อยเอกสุชาติบุญภูมิผู้บังคับกองร้อยทหารราบ 5014 หน่วยเฉพาะกิจยะลาที่ 11 ครับ
กับผมร้อยเอกสุชาติบุญภูมิผู้บังคับกองร้อยทหารราบที่ 014 ขออนุญาตบรรยายสรุปถึงภารกิจการจัด และการปฏิบัติตามแผนและนโยบายของผู้บังคับบัญชาเพื่อกรุณาทราบในวันนี้ครับที่ 3กรมทหารราบที่ 5 นะครับประกอบกำลังจัดกำลังมาสนับสนุนในส่วนของหน่วยเฉพาะกิจยะลาที่ 11 นะครับที่รับผิดชอบของหน่วยนะครับจะมีอยู่ 2 พื้นที่นะครับพื้นที่แรกคือเทศบาลนครยะลานะครับหรือตำบลสเตงครับคือบริเวณนี้นะครับทั้งหมด ในส่วนนี้ เรา เป็นทำหน้าที่ในส่วนอีกพื้นที่หนึ่งคือพื้นที่ตำบลท่าสาบครับ เป็นหน่วยที่จัดกำลังสนับสนุนภารกิจของอำเภอนะครับเพราะว่าตำบลท่าสาบเป็นตำบลที่นะครับ4หมู่บ้านนี้ถือว่าค่อนข้างจะมากครับกำลังในพื้นที่ตำบลท่าสาบค่อนข้างจะแน่นนะครับไม่นับรวมกำลังประชาชน ในส่วนของ พื้นที่ ล่อแหลมในพื้นที่รับผิดชอบก็จะมีในส่วนของโรงเรียนนะครับ จริงๆแล้วโรงเรียน22โรงเรียนนะครับแต่ว่าโรงเรียนในเขตเทศบาลนครยะลาทั้งหมดเนี่ยจะเป็นความรับผิดชอบนะครับ ส่วนอีกวัดหนึ่งในพื้นที่ตำบลท่าสาบก็คือวัดท่าสาบ ในส่วนของวัดนี้นะครับ เนื่องจากว่าพระอยู่ได้แค่ 3-4 รูปนะครับจะไม่มีการเดินออกเดินบิณฑบาตนะครับจะเป็นลักษณะของประชาชนญาติโยมนำภัตตาหารแล้วแต่โอกาสครับ เส้นทางหน่วยพื้นที่ละ3เส้นทางด้วยกันนะครับเส้นทางแรกคือถนนเส้น 409 ครับ 409
กระผม ร้อยเอกจตุพรธานิพัฒน์ผู้บังคับกองร้อยทหารราบที่ 5013 หน่วยเฉพาะกิจยะลาที่ 11 ขออนุญาตเรียนบรรยายสรุปการปฏิบัติงานตามนโยบายสานใจสู่สันติ และการดำเนินการตามแผนยุทธการบูโด 542 โดยมีราย 1 ส่วนปฏิบัติการจัดจากหมวดปืนเล็กทั้ง 3 หมวด มีจำนวนทั้งสิ้น 10 ชุดปฏิบัติ 13 และหมวดปืนเล็กที่ 1 ตั้งอยู่ที่วัดหลัก 5 โดยมีอาณาเขตติดต่อดังนี้ ทิศเหนือ ตำบลป้อเส้ง ตำบลหน้าถ้ำ อำเภอเมืองจังหวัดยะลา โรงเรียนเบอร์เส้ง โรงเรียนยี่บงพัฒนา โรงเรียนทาน้ำผึ้ง โรงเรียนพาณิชย์ วัดในพื้นที่รับผิดชอบ มีจำนวน 3 วัด เส้นทางคมนาคมสายสำคัญในพื้นที่มีอยู่ด้วยกันทั้งสิ้น 4 เส้นทาง ได้แก่ ถนนทางหลวงหมายเลข 4063 เป็นเส้นทางที่ใช้ไปอำเภอรามัน เส้นทางหลวงหมายเลข 408 บุคคลเป้าหมายสำคัญในพื้นที่ แบ่งเป็นพื้นที่ดังนี้ โครงสร้างของหน่วยที่ยังต้องการดำเนินการในส่วนของกลุ่มบุคคลได้แก่ กลุ่มของนายอิสมาแอ
แผนเตรียมพร้อมวันที่ในพื้นที่รับผิดชอบการต้องการปัตตานี เตรียมพร้อมวันที่